สวัสดีค่ะ วันนี้เล็กก็จะมีเสื้อตัวเก่านะคะ ค่ะ อันนี้ค่ะเป็นเสื้อตัวเก่า แต่ตรงนี้มันมีคราบเหลืองๆนะคะ นี่ คือคราบฝังแน่นมานานแล้วนะคะ ในกรณีที่เราซัก ผ้าที่ฝังแน่นมานานนะคะ ด้วย ผงซักฟอก InFresh ตัวนี้นะคะ เราจะต้องแช่เอาไว้ ให้มากกว่า 30 นาทีนะคะ เดี๋ยวเราจะลองแช่สัก 1 ชั่วโมงก่อนนะคะ เพราะว่า เขาเป็นคราบที่ฝังแน่นนะคะ ฝังแน่นแล้ว ไม่ใช่คราบวันต่อวันนะคะ ถึงจะแช่แค่ 15 ถึง 20 นาทีนะคะ ถึงจะออกนะ ตัวนี้คือ คราบที่ฝังแน่นมานานแล้วค่ะ หลายวันแล้ว แล้วก็ตากแดด แล้วก็ซักยังไงก็ซักไม่ออกนะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็ยังมีอีกตัวหนึ่งนะคะ นี่ เป็นคราบหมองอย่างนี้เลยนะคะ เสียดายค่ะ ผ้ายังสวยอยู่เลยอ่ะ เดี๋ยวเราจะมาลอง ทำความสะอาดด้วยผงซักฟอก InFresh ตัวนี้เลยนะคะ นี่ InFresh ตัวนี้นะคะ โอเคค่ะ ผงซักฟอกของ InFresh นะคะ สามารถซักได้ทั้งผ้าขาวและผ้าสีนะคะ โดยที่เราค่ะไม่ต้องขยี้เลยนะคะ ก็สะอาดหมดจดเหมือนใหม่แล้วนะคะ ตรงนี้เราจะมาซักคราบที่ฝังแน่นลึกมานานนะคะ โอเคค่ะ นี้ใส่น้ำประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็ ใส่ลงไป1ช้อนนะคะ โอเค แต่เล็กอยากให้มันเพิ่มพลังซักค่ะ เพราะว่าเป็นคราบที่ฝังแน่น ก็เลยจะใส่ไป1ช้อนครึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาลองประสิทธิภาพของ ผงซักฟอกตัวนี้เลยนะคะ ฟองมากกว่าที่ปกตินะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเจอกันใหม่นะคะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ ทีนี้ก็ได้เวลาแล้วนะคะ แล้วก็จะมาดู ว่าผลลัพธ์มันเป็นยังไงนะคะ ในการซักในครั้งนี้นะคะ มาดูตัวนี้กันดีกว่า ตัวนี้นอกจากที่เราโชว์ให้ดูนะเป็นคราบสีเหลือง คราบสีเหลืองนี้ ก็ไม่รู้สาเหตุว่าโดนอะไรมานะคะ แต่ว่า สะอาดนะคะ ดูสิ ไม่ทิ้งคราบสีเหลืองแล้วนะคะ สำหรับตัวนี้ค่ะคราบสีเหลืองหายไป แต่คราบตัวนี้ค่ะเป็นคราบจากเสื้อผ้าที่เอามาซักรวมกันนะคะปั่นเครื่องแล้ว สีเขาเกาะค่ะ นี่ซักแล้วก็เขาจะใหม่ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่สำหรับคราบแบบว่า คราบตกนะคะ มาเปื้อนใส่ หรือว่าออกนะคะเนี่ย ตัวนี้ก็เสื้อตัวนี้ก็ชอบมากนะคะ ถือว่าผ่านนะคะนี่ คราบสีเหลืองไม่มีเลย สำหรับผ้าชิ้นนี้นะคะยังไม่ได้ขยี้เลย โอเคค่ะเดี๋ยวเราจะมาดูตอนแห้งอีกทีนึงนะคะ อันนี้สำหรับคราบแบบว่าเป็นคราบที่สีตกใสนะคะ ต้องพูดย้ำๆนะคะว่าตัวนี้คราบแต่ละคราบจะไม่เหมือนกัน อันนี้สำหรับ คราบที่สีตกเปื้อนใส่มาค่ะ ก็แบบว่าออกเหมือนกันนะคะเราจะถ่ายให้ดูตอนแห้งเลยนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวจะมาดูตอนแห้งกันเลยนะคะ จ้านี่นะจ๊ะเล็กก็ซักเสื้อผ้าเสร็จแล้วนะคะตอนนี้เราก็แห้งแล้วนะคะ ดูสิคะสะอาดนะคะดู สะอาดมากๆเลยค่ะ อันนี้คือการซัก การแช่ ด้วยผงซักฟอก InFresh นะคะ ที่เขา เปื้อน คราบจากสีตกอะ จากสีที่ผ้าตกอะค่ะมาเปื้อนในเสื้อตัวนี้นะคะ InFresh อะค่ะ ช่วยให้เสื้อตัวนี้ค่ะกลับมาเหมือนใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะดูสิคะ โอเคค่ะแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งนะคะก็คือตัวนี้นะคะ จ้าตัวนี้ค่ะที่เขาจะมีคราบเหลืองๆติดตรงนี้นะคะ หมดจดค่ะดูสิคะ เหมือนใหม่เลยค่ะหมดจด โอเคค่ะ ท้าลองเลยนะคะ InFresh นะคะท้าลองนะคะผ้าขาวค่ะขาวสว่างนะคะถนอมใยผ้าผ้าสีนะคะยังคงสีสดใสนะคะ ดูเหมือนใหม่ค่ะ ท้าลองเลยนะคะไม่เชื่อต้องลองนะคะ ราคาไม่แพงค่ะ ติดต่อกับ คนที่ส่งคลิปนี้ให้คุณได้เลยนะคะ